เวลาเข้าถึงปฐมฌานให้สังเกต พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงเป็นข้าศึกต่อปฐมฌาน ถ้าจิตยังไม่ถึงระดับปฐมฌานนะมันจะเกิดการกระเพื่อมหวั่นไหวในเสียง ในระดับอุปจาระเนี่ยใจเริ่มนิ่งแล้วเนี่ย ประสาทสัมผัสมันจะดีหูมันจะดีนะ การได้ยินเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าปกติมากนะเสียงนาฬิกาเสียงกระทบเนี่ยหูมันจะดีมากแต่ว่าความมั่นคงของจิตมันยังน้อยอยู่นะช่วงอุปจาระเนี่ยพอมันมีเสียงกระทบปุ๊บจิตมันกระเพื่อมได้ง่ายเลย บางคนถ้าวางใจไม่ถูกก็หงุดหงิดเลยนะ โกรธไปแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราวางใจถูกเนี่ยแม้กระทั่งจิตกระเพื่อมมันก็เป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติได้ จิตกระเพื่อมก็รู้เท่าทันจิตที่กระเพื่อมนั่นเองนะมันเป็นเครื่องวัดกำลังของสติเราด้วยถ้าจิตเรายังไม่ถึงฌานเนี่ยจิตมันจะกระเพื่อมต่อสิ่งต่างๆได้ง่าย แต่พอเข้าถึงปฐมฌานปุ๊บเสียง ไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่า มันจะไม่เกิดการกระเพื่อมหวั่นไหวในเสียงเลยมันยังได้รับรู้ปกตินะแต่จิตมันนิ่งไม่เกิดการกระเพื่อมอันนี้เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะ พอปกติจิตมันสะดุ้งเกิดการกระเพื่อมวับปั๊บปั๊บไปตามอายตนะนั่นแหละนะแต่พอเข้าถึงระดับปฐมฌานปุ๊บจิตมันนิ่ง ไม่กระเพื่อมนั่นเองนะ แต่ใหม่ๆมันเข้าถึงได้ไม่นานนะ เดี๋ยวมันก็เคลื่อนออกมาก็ให้สังเกตเวลาจิตมันคลายตัวออกมาแต่พอเราฝึกไปเรื่อยๆนะมันก็จะเริ่ม เข้าถึงได้ไวขึ้นเราก็ทรงตัวได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆพอฝึกไปมากๆทีนี้ก็เริ่มทรงตัวได้ดีนะ5 นาที10 นาที15 นาทีครึ่งชั่วโมงหรือเป็นชั่วโมงนะ ถ้าทรงตัวได้ดีนี้เราจะเริ่มกำหนดสมาธิได้แล้วนะ การเข้าสมาธิการถอยออกจากสมาธิการอยู่กับสภาวะในแต่ละระดับนั่นเอง